สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงแตกประเด็นนะครับในโอกาสครบรอบ เก้า ปีเรื่องเด่นเย็นนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ ครับขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับใช้พื้นที่ของแตกประเด็นส่งมอบความสุขกลับคืนให้กับคุณผู้ชมครับและวันนี้พิเศษจริงๆครับที่คุณผู้ชมจะได้พบต่อไปนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของพิธีกรและผู้ประกาศรายการเรื่องเด่นเย็นนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีกันเองค่ะ
นะครับ
สวัสดีกันค่ะ
แล้วอย่างที่เราได้เปิดให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้เล่นเกมใช่ไหมฮะถ่ายภาพของท่านเองคู่กับรายการเรื่องเด่นเย็นนี้
อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพื่อมาชิงของรางวัลเก้าชิ้นเก้าอย่างครบรอบเก้าปีก้าวสู่ปีที่สิบของครอบครัวข่าวแล้วก็เรื่องเด่นเย็นนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พิธีกรแต่ละท่านเนี่ยคัดเลือกภาพเสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่
ใช่แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะมอบของรางวัลแล้วนะฮะพร้อม
พร้อม
ถ้างั้นเราเริ่มจากให้ผู้หญิงก่อนนะ
ครับ
ให้ผู้หญิงก่อนเริ่มจากคุณวราพรก่อน
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในรายการผู้จบนะคะ คือของของดิฉันนะคะก็เลือกมาได้หนึ่งภาพเป็นภาพที่ถูกใจมากๆเพราะว่า
ครับ
คนที่ดูภาพนี้คนที่ถ่ายภาพนี้นะคะเป็นเด็กน้อยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ถ่ายช่วงของรายการเราเป็นช่วงของเด็กน้อยเหมือนกันคือช่วงของน้องณชานั่นเองนะคะเป็นภาพของคุณป้อม
อื ม
mathusorn นะคะคนที่อยู่ในภาพก็คือน้องพอเพียง
อ่
คาดว่าจะเป็นช่ว
อ๋อ
า
งเวลาเย็นๆที่กลับบ้านพอดีแล้วก็ดูเรื่องเด่นเย็นนี้ในรถนะคะ
ครับ
นี
คุณพ่อคงจะเป็นคนขับแล้วก็คุณแม่คงจะเป็นคนอัพโหลดให้
่
อื
นะคะนี่ก็คือเป็นทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้นวันนี้พอได้ภาพนี้มาแล้วเนื้อเลือกภาพนี้เพราะชอบความน่ารักความอบอุ่นแล้วก็
ม อ่า
อืม
อยู่กับเราในช่วงเดินทาง
ครับ
นะคะดูในรถได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ขอมอบรางวัลให้เป็นแบบครอบครัวเลยแล้วกัน
ค่ะ
ใช่
จับฉลากได้อันนี้มาค่ะเสื้อเรื่องเด่นเย็นนี้คือ
อ
อ๋อ
เราทำงานกันมาเก้าปีมีเสื้อเยอะมาก
ืม
โอ้โห
<laughs> ก็พยายามรวบ
หลากหลายคอลเลกชัน
หลากหลายคอลเลกชันพยายามรวบรวมมาให้เยอะที่สุดอันนี้
ครับ อุ้ยได้หมดนี่เลยเหรอ
รุ่นแรกๆได้หมด
แบบนี้ใส่
คือได้
นี้เลย
ทั้ง
กันได้ทั้ง
ได้ครบ
กระเป๋านี้
ครอบครัวเลย
รุ่นเลย
นี่
ทั้งกระเป๋านี่เลยใช่ไหมฮะ
ทั้งกระเป๋าเลยแล้วก็รุ่นนี้ด้วยรุ่นนี้หายากไม่ได้แจกนะคะเนี่ย
อืม
อ๋
มีฮูดด้วย
โอ้โห
อมีฮูด
นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ลุงป้านะอารับไปให้หมด
เหมาะเลยเหมาะเลย
อืม
เลยทั้ง
อ่
นี่
ครอบครัวนะคะ
านี่นะฮะ
ยินดีด้วยนะคะน้องพอเพียงค่ะ
สำหรับภาพแรกนะครับเอาตบมื
ครับ
เอ
อ